ยแบ็คเพลแบ็คเพลได้เกมตรงนี้ไปนะฮะตอนนี้เหลือแค่สองคนเท่านั้นสามคนครับทางด้านของแบ็คอ่าแฮชแท็กนะฮะตอนนี้ไล่ reset เพื่อนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ชุบใครก็ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ทางด้านของลิปปี้นะครับตีตีครับลิปปี้ตีลิปปี้ตีนะฮะอ่าแล้วทางด้านของแซนเดอร์ครับลุกขึ้นมาโดนทางด้านของไทก้าครับ อ่าแล้วเรียบร้อยครับไทก้าเก็บไปหนึ่งครับเก็บไปสอง double kill ไปนะครับสำหรับไทก้า ตรงนี้ยังไงอาดัมอาดัมอาดัมโดนถีบแล้วท่านเอาแล้วอาริเซียล่วงไปครับตรงนี้เข้ามาชุบแล้วเสียเพื่อนไปหมดเลยครับ ตรงนี้เหลือแค่ชินรีเบเลียนเท่านั้นครับ ตีชินจะพลิกสถานการณ์เกมได้หรือไม่และเรียบร้อยครับ เกมนี้นะครับแบ็คเพลเข้ารอบไปด้วยสกอร์สามต่อสองเกม นะครับผม
ไม้ไม้ยืนหน้าเต็มรับนะไม้ไม้ไม้พี่ดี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 โดดพี่ดีพี่ดีกระโดดพี่ดีกระโดดพี่ดี
คนไม่เคยรู้ว่ากู sober กูบอกไปแล้วว่าไอ้ sober กูเอาแบงค์พันขึ้นมาวางอยู่บน shoulder ถ่ายรูปอยู่บนรถ Range Rover กูไม่ Draco และกูไม่ใช่ soldier ยาน้ำที่กูมีอยู่ในโซดามาทำให้ใจกูนั้น colder และกูไม่คิดจะลองโคค่ะบอกให้แฟนมัน come over ถ้าเธอนั้นอยากจะโม้กูนั้นทำให้เธอนั้นโชคและกูบอกให้เธอนั้น go home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทำกับกูมากูเป็นโดบฮะคนอย่างกูไม่พึ่งโชคแต่กูได้กะลีมาโมเป็นธรรมดา yeah Black Panamera ที่ speeding yeah What on me I'm sixty yeah กูจะนับเงินล้านไปจนสี่สิบถึงว่าตอนนี้กูนั้นจะแค่ยี่สิบ yeah ล้านเงินล้านมันคือ Squid Game ถ้าไม่ flip กูจะ flip เองที่พวกมึงล้มมึง slip เองกูบอกไปแล้วว่า change change แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พัน All I need is แบงค์พัน count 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 out จนกูไม่เห็นตะวันกูไม่เคยทำในสิ่งที่มนุษย์มันน่าเขาทำกันตื่นเช้ามากูทำงานตกเย็นมากูทำงานทำงานแม่งจนทั้งวันควายพวกคนที่รำคาญมึงบอกมึงให้สุดดวงจันทร์บาดามให้มึงมากกว่าดาวอังคารกูไม่นึกย้อนไปเรื่องวันวานต่อไปเสียงกูจะกังวานบอกพวกแม่งช่วยเลิกทำมึงฟังเสียงลำโพงคำราม คนไม่เชื่อกูมาจากข้างล่าง
ไม่เป็นไรปากฉลามมัน
มึงไม่เคยมองตอนกูอยู่บ้านอ่ะ yeah แต่กูมีพี่กูอยู่ข้างๆอ่ะ yeah เขาบอกกูมาไม่แดกกูมีเงินล้านคนไม่เคยรู้ว่ากู sober yeah กูบอกไปแล้วว่าไอ้ sober กูเอาแบงค์พันขึ้นมาวางอยู่บน shoulder ถ่ายรูปอยู่บนรถ Range Rover กูไม่ Draco และกูไม่ใช่ soldier ยาน้ำที่กูมีอยู่ในโซดามาทำให้ใจกูนั้น colder และกูไม่คิดจะลองโคค่ะบอกให้แฟนมัน come over ถ้าเธอนั้นอยากจะโม้กูนั้นทำให้เธอนั้นโชคและกูบอกให้เธอนั้น go home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทำกับกูมากูเป็นโดบฮะคนอย่างกูไม่พึ่งโชคแต่กูได้กะลีมาโมเป็นธรรมดา yeah
เติ้ลกันเพื่อนไปเดี๋ยวกูไปกับตัวชุบมัน
สายมันร้อนน้อง
I'm gonna go outside. This secret, it's not my time. Come with a rap but I'm not my mind. Spending on rack แต่มึงทำกันไม่ได้ทำกันไม่
กูไม่อยากโ Outside กูไม่ไปพูดละปืนแล้วมึงตาย On the bad bitch damn she my type ผู้หญิงมากมายชวน
ตายอีกตายอีก
spend the night ดูเธอเวลา one time.
I'm talking about the business whole lot of gang yeah whole lot of business อีสานมึงรู้มันพีเพชร
จะชนะเว้ยจะชนะแล้วเว้ยทีเดียว
whole lot of bang และมึงรู้ว่าไม่เล่น I see the big big it's smoking on gas ตั้งแต่อยู่ forty ก็ต้องมีทุกอย่างก็ได้กูจะนายที่แหละกูกำลังจะมาดิเชียกูปีนี้
เฮ้ยมันเฮ้ยพี่เคพี่ผมดึงให้
I be chasing the money กูยังเติม high right round with the city Gotta get high you know my feeling Gotta get ready ชอบเป็น
นายรีเฟกหน่อยนาย
crazy แต่กูมี radar you better go crazy you know I hit the radar เพลงที่มึงชอบแล้วมันกี่กอกว่า I wanna fuck her rain hot
ตาย ยืนปล่อยปล่อยปล่อย ยืนยืนยืนเติ้ลเติ้ลไอ้เติ้
she wanna fuck.
ล
All time I say yeah กู
เติ้ลมึงจะแยกเล่นทำไมล่ะ
keep a close just in case พวกกู L G we don't play โทษจะแค่ fuck we no lames คือลูกไม่มา go insane ลากคนละ lane กูยังชิวๆอยู่บน plane กูจังไอ้สามมาทำเอง You're not my main แล้วกูหันหลังแล้วมึงพร้อมที่จะเทแค่กูโอนจริง we just stick to the plane จากตัวด้านล่างกูไม่สนต้องเธอไปแต่ถ้ากูเพิ่มไม่มีวันที่จะแบ่งลงเทมันลงไม่สมกับแสงส่งพวกกินเนี่ยไม่ชอบแกล้งชมเธอมาจริงเธอไม่ได้แกล้งดมเมากับกูจนถึงแปดโมงโตกันในเกมมันกับโจรพวกกินเนี่ยเป็นได้แค่โคลน
ลบลบสวยสวย ขอขอไม้วางสวนนะขอวางสวนให้นาย นาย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  ไปดี หนึ่งไปไปไป
Go outside ฆาตกรรมปล้นที่ on my mind บริการตัวใหญ่ on my side ตอนนี้กูเติมจนตามันลายทุกแม่งเด้ง
ไปตามเพื่อนให้ทันตามเพื่อนให้ทันซ้อนเพื่อนซ้อนเพื่อนกล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่นแล้วซ้อนเพื่อน โอ้ยกูโดนขี้กูโดนขี้
from side to side I got banner get I got the money to get เธออยากจะเข้าไป
สวยสวย สวยวงนั้นรีบจบมาก
the jet กับกู Ay
I wanna go outside.
สวยวงนี้กักศพเลยวงนี้รีบจบกักศพพอพอพี่ดีพอกักศพกักศพเลยกักศพเลยฟังกูกักศพไว้เดี๋ยวกูกักให้เดี๋ยวกูกักให้
กูไม่อยาก go outside กูไม่ไปพูดละปืนแล้วมึงตาย
กูกักให้เดี๋ยวกูกักให้
On the bad bitch damn she my type ผู้หญิงมากมายชวน
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
spend the night God damn มึงมาทำกันไม่ได้ yeah เพลงมันทำเงินยังไม่ได้
เอ้ยมันมาฮัลโหลมาตรงศพหน่อยมาตรงศพพี่กัก
yeah เกมนี้กู chill chill kill kill แม่มึงยังโอตอนมึง
หน่อย
cry yeah
ตาย
Feel like Y N W mainly cause I got murder on my mind I know ที่มึงพูดนะมันแค่บอกว่ามึงชอบแรงแต่ได้ตำแหน่งมึงล้างใจดูจากทรงแล้วมึงน่าจะอยากมี trouble จับมือเวียงใส่กับเชิญบัค
ตายตายหมด ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
I'ma say shit like I don't do 'cause I already say ไปแล้วว่ามึง sucker และต่อจากนี้กูจะไม่
ตา ย ปล่อยกู ตาย
I'm a gentleman กูไม่
สัตว์ เฮีย
กูต้องตัดไฟไปเพื่อ save my money you know กูไม่ละเลย
ปล่อยกูปล่อยกูหลบหลบ
เฮีย
หลบปล่อยกูปล่อยกู
ปล่อยปล่อย
ไปไปเฮีย
กูไม่อยาก go outside กูไม่ไปพูดละปืนแล้วมึงตาย
มึงไป สัตว์ ไหวเว้ยเฮีย
On the bad bitch damn she my type ผู้หญิงมากมายชวน spend the night ดูเธอเวลา one time.
ดู bitch.